เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนี้มาอยู่กับผมคอมกากเกมมิ่งนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้มาลงคลิปนานนะฮะวันนี้ก็มาลงคลิปนี้แทนนะฮะ รถ ได้มาเสียงท่อ twobrother ของ CB500X นะหรือจะเป็น CBR 500R CB 500F ได้เหมือนกันหมดนะฮะเพราะมัน อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรรุ่นเดียวกันนะฮะเสียงก็เหมือนกันแหละครับแต่มันมีทรงสปอร์ตทรง naked แล้วก็ทรง touring คันนี้นะแต่ของผมเป็นทรง touring นะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเลยดีกว่านะครับผม500 ซีซีนะฮะ2สูบนะฮะท่อ twobrother นะครับ twobrother 2สูบนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเลยดีกว่านะมาลงคลิปนี้แทนนะฮะไม่ได้ลงคลิปกี่วันแล้วกี่เดือนนะ2 เดือนเนาะ อ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วครับมา เดี๋ยวลืม บิดก่อนครับ มาฟังแล้วกันว่า โอเคครับพอแค่นี้ก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคนข้างบ้านด่านะโอเคครับผมสวัสดีครับผม แย่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ